รู้อย่างเงี้ยเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยก็ดีแล้วนะ
เค็มจังเลยนี่มันน้ำอะไรกันเนี่ย
ท่านปีราบท่านปีราบ
ที่
เฮ้ยเฮ้ยท่านปีราบแย่แล้วครับแย่แล้วท่าน
ท่านปีรับแย่แล้วค่ะท่าน
เอาแล้วดราก้อนบอลล่ะ
คือว่าท่านปีราบครับ
อะไรอะไร
ดูเหมือนว่าข่าวน่าจะเป็นข่าวโคมลอยนะคะท่าน
เฮ้ยว่าไงนะ
พวกเราต้องตกไปอยู่ในวงล้อมของพวกหมาป่านะคะท่านน่ากลัวมากๆเลย
แล้วจู่ๆก็มีเด็กคล้ายลิงโผล่มาแล้วเจ้าเด็กลิงนั่นก็
พอแล้ว ไม่ต้องมาแก้ตัวให้เสียเวลาแต่ถ้าพวกแกมีเวลามากนะก็ไป